ในคำว่าศาสนาก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทครับ ก็คือศาสนาภายนอกและศาสนาภายในครับ ศาสนาภายนอกก็ได้แก่วัดวาอารามเจดีย์องค์พระหรือพระสงฆ์องค์เณรต่างๆนั่นเองนะครับ ส่วนศาสนาภายในก็ได้แก่ศีลสติสมาธิและปัญญาหรือการภาวนาต่างๆครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนเรามักจะบำรุงศาสนาเฉพาะภายนอกเท่านั้นนะครับ โดยลืมที่จะบำรุงศาสนาภายในไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับการที่เรามีสองขาแต่เรามัดขาไว้ข้างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ยากที่จะเดินไปได้ง่ายนะครับ แต่การที่เราหันมาบำรุงศาสนาทั้งภายนอกและภายในนั้นนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับเดินได้สะดวกในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับ การที่เรากลับมาถือศีลสมาธิหรือการเจริญภาวนานั้นนะครับ เป็นการ บำรุงศาสนาภายในของเรานั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าภายนอกเยอะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ผมโค้ชไดขอบคุณครับ